สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับครูต่อนะครับ กับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเรื่องมารู้จักอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันเถอะ <coughs> นะครับ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลย นะครับก่อนอื่นนั้นนักเรียนต้องป้อนชื่อเข้าเรียนเรียบร้อยนะครับ ไม่อย่างนั้นครูต่อจะไม่สามารถรู้ว่านักเรียนคนไหนเข้ามาเรียนแล้วนักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนะครับ ใส่ชื่อกันเลย ข้างบนจะเป็นชื่อของเรานะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับครูใส่ชื่อของครูไป นะครับ บทเรียนนี้นะครับครูจะส่งไปให้นักเรียนทำนะครับ ลองทำดูลองใช้งานดูนะครับ โดยการโหลดผ่านแอปพลิเคชันเดี๋ยวครูแนะนำอีกทีนะครับ ในไลน์ของเรานั่นเองนะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรนะครับ สามารถดูเข้าด้วยมือถือได้เล่นในมือถือได้นะครับ นักเรียนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์แต่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ สามารถเล่นได้เหมือนกันนะโดยผ่านมือถือนั่นเอง เมื่อเรียนลงชื่อไปแล้วนะครับ ก็ลงชื่อเข้าเรียนกันเลย ไปโรงเรียนกัน ครับ นะครับ วันนี้แล้วก็ มารู้จักคุณครูก่อนดีกว่านะครับ ผู้จะทำนะครับคุณครูเลย ครูต่อศักดิ์สว่างตานะครับ เป็นครูโรงเรียนบ้านกระทุ่มล้มนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต2เรากลับสู่เมนูกันดีกว่า เรามาดูว่าหัวข้อนะครับที่การศึกษานั้นมีกี่หัวข้อในวันนี้นะครับ มีทั้งหมด5หัวข้อนั่นเองนะครับ บทเรียนที่1เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หมายถึงอะไร 2 หน้าจอหรือมอนิเตอร์นะครับ 3 คีย์บอร์ดและเมาส์ 4 ลำโพง 5 เคสนะครับ 5 เคสนั่นเอง นะครับโอเคเราไปเรียนบทเรียนที่1กันเลย มาเรียนกดเข้าไปได้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับ บทเรียนที่1เรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรนะครับ ทั้งหมดมี2หน้านะครับ หน้าแรกก็จะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เราใช้เลยมีคีย์บอร์ดมีเมาส์มี กล่องนี้นะครับ แล้วก็มี หน้าจอนั่นเองนะครับ กล่องนี้ก็เรียกว่าเคสนั่นเอง ครับเรียก CPU เนี่ยเดี๋ยวครูไปดูอธิบาย ในบทเรียนสุดท้ายว่ามันเรียกทำไมถึงเรียกเคส ไม่เรียก CPU นั่นเองนะครับมาดูหน้าต่อไป อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หมายถึง โครงสร้างของคอมพิวเตอร์นะครับ ที่สามารถมองเห็นและจับต้องได้เช่นคีย์บอร์ดเมาส์ จอคอมนะครับและตัวเครื่องนอกจากนี้นะครับยังประกอบด้วยอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ เช่นชุดปรินเตอร์มัลติมีเดียนะครับชุดมัลติมีเดียพวกหูฟังนะครับ อุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะครับ โทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆ ก็เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เหมือนกัน นะครับ นักเรียนกลับกดที่บ้านนี่นะครับเพื่อกลับไป หน้าแรกนะครับหน้าแรกหรือนักเรียนไม่ชอบเสียงเพลงก็ให้กดปิดตรงนี้ได้นะฮะเสียงเพลงก็จะดับไปนะครับแต่ครูชอบครูเปิดไว้ก่อน นะ ครูทำขึ้นมาครูชอบนะชอบเพลงนี้นะครับแล้วก็กดกลับไปได้เลย นะครับ บทเรียนแรกผ่านไปแล้วบทที่2นะครับ หน้าจอหรือมอนิเตอร์ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าบทที่1มันเป็นยังไงเลยก็แค่ย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับในรูปบ้านนะครับแล้วก็กดไปที่บทเรียนที่เราต้องการจะเรียนเพิ่มเติมหรือต้องการจะทบทวนนะครับนักเรียนกดเข้าไปได้เลย บทที่2นะครับหน้าจอหรือมอนิเตอร์อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเราไม่มีหน้าจอก็เหมือนคนไม่มีตาตาบอด เหมือนคนตาบอดนะครับมองอะไรไม่เห็น นะครับเราจะไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยถ้าปราศจากหน้าจอนั่นเอง เราไปดูว่าหน้าที่ของเขาคืออะไรนะครับ ความหมายเขานะครับอุปกรณ์ แสดงผลที่มีความสำคัญมากที่สุดนะครับ ปัจจุบันนี้จะเป็น LCD หมดแล้วสมัยก่อนนะครับตอนครูเด็กๆเล็กๆเลยนะครับอายุเท่าพวกเธอนะ ก็จะเป็นจอแก้วจอตู้นะครับที่มีตูดจอใหญ่ๆจอใหญ่ๆหนักๆเลยนะครับสมัยก่อนคุณครูก็จะช่วยครูของครูอีกทีหนึ่งเนี่ยยกจอคอมซึ่งมันหนักมากนะครับต้องใช้กับเพื่อนยกประมาณ 2-3 คนกว่าจะยกขึ้นมาชั้น2ถึงชั้น3ได้มันหนักจริงๆนะครับสมัยนี้แทบไม่มีแล้วนะครับไม่มีให้เห็นแล้วจะเป็นจอ LCD หมดแล้วนะครับ การทำงานของเขานะครับของจอ LCD ก็จะใช้ความร้อนนะครับที่จะขดลวดเนี่ยทำการเปลี่ยนนะครับสถานะและบังคับให้ของเหลวนะครับ แสดงสีต่างๆออกมานะครับตามที่ต้องการนะครับสีนั้นๆ อันนี้ก็ลึกลงไปอีกนะครับแต่ก็การทำงานคือการแสดงผลเรา การทำงานคือการแสดงผลให้เราเห็นนั่นเองเราสามารถมองเห็นเขาได้เขาก็แสดง การทำงานเราออกมาได้สมมติเราอยากจะคลิก เข้า คอมพิวเตอร์ช่วยสอนของครูต่อ CI ของครูต่อปุ๊บก็เกิดมันคลิกเข้าไปเราก็สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับมองเห็นได้ทุกอย่างเป็นรูปบ้านเป็นรูปตัวอักษรถัดไปย้อนกลับอย่างนี้รูปลำโพงเราก็มองเห็นแบบนั้นเลยครับ กลับไปหน้าแรกกัน บทเรียนที่3คีย์บอร์ดและเมาส์ สำคัญมาก นักเรียนคุ้นเลยนะครับไปร้านเกมคีย์บอร์ดเมาส์พร้อมไปถึงปุ๊บเครื่องไม่เปิดเลยนะครับตอนครูสอนก็เหมือนกันเครื่องไม่เปิดเลยปุ๊บเข้ามากดแล้วแต๊กไม่รู้พิมพ์อะไรกดไว้ก่อนพิมพ์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เมาส์เลื่อนกดคลิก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 ไปก่อนนะครับกดไม่ว่าแต่หน้าจอมันยังไม่เปิดเลย คอมพิวเตอร์ยังไม่ได้เปิดเลยกดทำไม กดทำไมแต่นักเรียนบางคนก็ ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า1สัปดาห์ได้เรียนคอมพิวเตอร์แค่1ครั้งนะครับ อันนี้ครูไม่ว่าอะไรนะครับเพราะทุกอย่างที่อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์เป็นของนักเรียนนะครับ เป็นของนักเรียนทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าไม่ให้เป็นของนักเรียนคนเดียวนั่นเองนะครับ เป็นของนักเรียนทุกคนนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากให้เพื่อนได้เรียนนะครับ อยากให้น้องได้เรียน อยากให้รุ่นพี่ได้เรียน นักเรียนก็ต้อง ทำยังไง รักษา สิ่งที่ใช้ส่วนรวมนะครับ รักษาสิ่งที่ใช้ส่วนรวม เพราะว่าถ้าเราใช้คนเดียวแล้วมันพังขึ้นมา น้องพี่เพื่อนจะไม่ได้เรียนนะครับอันนี้ฝากไปด้วย ต่อไปนะครับ คลิกหน้าถัดไปไปเลย นะครับเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อคอมพิวเตอร์อย่างมาก ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ด เราเหมือนคนอะไรเมื่อกี้ถ้าไม่มี หน้าจอเราเหมือนคนตาบอด อันนี้ถ้าเราไม่มีเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ เราก็จะเป็นคนใบ้ ทำไมนะครับครูผมก็ยังพูดได้ ผมไม่มีเมาส์ผมยังพูดกับคอมพิวเตอร์ได้ พูด กับหน้าจอคอมแล้วจอคอมเขารู้เรื่องไหม พูดไปเลย นี่ เปิด Paint ให้หน่อยสิจะวาดรูปไม่มีเมาส์ไม่มีคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เขาไม่ยินเสียงเรานะครับ <coughs> นอกจากมีคอมพิวเตอร์ที่สามารถสั่งด้วยเสียงได้ นะครับ แต่มันก็ต้องสั่งภาษาอังกฤษอยู่ดีนะครับ มันก็ต้องใช้เมาส์คลิกอยู่ดี เพื่อจะให้เป็นสั่งเป็นvoice ได้ทำเสียงได้ นะครับนักเรียนก็ต้อง ดูว่านะครับความสำคัญของเมาส์และคีย์บอร์ดนั้นสำคัญอย่างไรนะครับก็เหมือนคนใบ้ที่ไม่สามารถสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับไม่สามารถสื่อสารอะไรได้กับคอมพิวเตอร์ได้เลย อันนี้สำคัญอย่างมากนะครับเมาส์คีย์บอร์ดถ้าขาดไปนะครับขาดเมาส์ ก็ใช้คีย์บอร์ดได้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งสามารถยังสามารถใช้งานได้แต่ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับขาดเมาส์ เราก็ใช้คีย์บอร์ดแทนเมาส์ได้ ขาดคีย์บอร์ดแล้วก็ใช้เมาส์แทนคีย์บอร์ดได้อันนี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งได้แต่ใช้งานไม่เต็ม 100% แน่นอนนะครับเราก็ซื้อทั้งคู่เลยนะครับสำหรับคนที่จะซื้อนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับเราก็จะต้องมีอะไรบ้างก็จะมีหน้าจอมีคีย์บอร์ดมีเมาส์นะครับมี เคสนะครับแค่นั้นแหละนะ ก็เรามาใช้คอมพิวเตอร์นะแต่ ก็ไม่ได้บอกว่าเรียนออนไลน์ต้องใช้นะครูต่อเขาออกมา CI ก็บอกว่าในคลิปบอกว่าต้องใช้ต้องซื้อคอมพิวเตอร์อย่างงู้นอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะเราสามารถใช้มือถือของเรานี่แหละนะครับทำได้เหมือนกันนะครับมือถือเราเนี่ยทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวครูจะส่งวิธีการไปวิธีการนะครับเพื่อที่จะเล่น CI ให้เหมือนเพื่อนได้เหมือนกัน นะครับอ่ะเรามาย้อนกลับไป นะครับหน้าแรกกันเลย บทเรียนที่4ลำโพง แต่ถ้าอยู่คนเดียวจะกลายเป็นลำพังนะครับระวังเหงานะ โอเคนะครับนี่มุกนะมุกนิดนึงนะครับอ่ะเราไปเรียนบทเรียนที่4กันเลย เอ้าครูครับไหนลำโพงอ่ะ สมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วครับลำโพง นะครับ ตรงนี้เลยหูฟังเนี่ยสะดวกมันสบายแล้วก็ไปได้ทุกที่เลยนะครับมีไมค์ในตัวด้วยเห็นไหมมีไมค์ในตัวด้วยนะครับ เรามาดูความหมายกันเลย นะครับลำโพงคอมพิวเตอร์หรือลำโพงมัลติมีเดียนะครับเป็นลำโพงภายนอกที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับส่วนบุคคลโดยผ่านช่องเสียงนะครับซึ่งต่อจากการ์ดเสียงภายในเครื่องนะครับโดยอาจต่อเข้ากับแจ็คสเตอริโอธรรมดาหรือขั้วต่อ RCA ก็ได้อันนี้เดี๋ยวไปเรียนรู้กันนะครับปัจจุบันลำโพงนะครับสำหรับคอมพิวเตอร์นะครับมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบเช่นขนาดและราคานะครับปกติจะมีขนาดเล็กนะครับก็มีขนาดใหญ่จนใหญ่มากเลยนะครับ และลำโพงที่สามารถปรับเสียงทุ้มแหลมได้อันนี้คือเป็นลำโพงแบบ advance เลยแบบปรับเสียงทุ้มแบบแหลมได้นะครับให้อรรถรสในการฟังเพลงในการเล่นเกมด้วยนะครับต่อไปนะครับ headphone นะครับเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะครับที่จัดอยู่ในประเภท อุปกรณ์แสดงผลของข้อมูลนะครับในรูปแบบเสียงนะเพราะว่าเราสามารถฟังเสียงได้และก็สามารถคุยไปในนั้นได้นะครับ เช่นนะครับ ไมโครโฟนขนาดเล็กในตัวนะครับเช่นโทรศัพท์นะครับคอมพิวเตอร์เป็นต้นนะครับรวมถึงใช้เป็นสิ่งบันเทิงในการฟังเพลงเล่นวิดีโอเกมได้ด้วย ไม่มีใครหรอกครูบอกว่าไม่มีใครหรอก ทำไมมึงถึงไม่ใช้ลำโพงอ่ะเวลาเราออกไปข้างนอกนะครับไปซื้อ ข้าวหน้าบ้านนะเราเล่นเกมอยู่หรือฟังเพลงอยู่ นะครับหรือฟังการเรียนการสอนของครูอยู่อันนี้พูดแบบว่า เอาใจตัวเองนะครับหรือว่าฟังการเรียนการสอนของครูอยู่ เราตั้งใจอ่ะเราก็ ถือลำโพงไปเลยตั้งใจครับแต่ว่าผม อยากฟัง ครูด้วยแล้วก็เดินไปด้วยก็ถือลำโพงไป ถือไปด้วยฟังครูไปด้วยนะครับคนอื่นขำตายแน่เลยนะสาวๆผ่านมาหรือหนุ่มๆผ่านมาเนี่ยเอ้ยคนนี้อะไรเนี่ยตลกจังเลย เราก็ใส่หูฟังนะครับให้เรียบร้อยนะครับออกไปข้างนอกฟัง วิดีโอของครูนะครับเพื่อทบทวนความรู้ก็ได้นะครับส่วนมากก็จะใช้ หูฟังนะครับหูฟังนะไม่ค่อยมีคนใช้ ลำโพงออกไปข้างนอกกันหรอกเนาะไม่ค่อยมีคนใช้ลำโพงไปข้างนอกกันหรอกนะครับส่วนมากจะเป็นหูฟังนั่นเองนะครับ ต่อไปบทเรียนที่5กันเลย เคส เอ้าครูครับบ้านผมเรียก CPU อันเนี้ยผมจำได้ พี่ผมเรียก CPU พ่อแม่ผมเรียก CPU ฟังนะครับ ทำไมคุณเรียกว่าเคส CPU คือหนึ่งตัวนะครับอุปกรณ์หนึ่งตัวที่อยู่ภายในนี้ครับ อยู่ภายในนี้เลยนะอยู่ภายในนี้เลยนั่นคือ CPU นะครับสูตร CPU อยู่นี้เลยมีทั้ง CPU มีทั้ง RAM มีทั้ง <coughs> power supply นะครับมีทั้ง mainboard มีทั้งการ์ดเสียง มีทั้งอะไรต่างๆที่อยู่ในนี้หมดเลยแต่ในรวมๆเนี้ยเรียกว่ากล่องเนี่ยเขาเรียกว่าเคส นะครับเรียกว่าเคสไปดูหน้าสองกันเลย หลายคนเรียก <coughs> ว่า CPU <coughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเรียกว่าเคสนะครับ โดยเคสคือโครงหรือกล่องสำหรับ ประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ของคอมพิวเตอร์ไว้ในภายในนั้นนะครับ เพื่อให้เป็นระเบียบระบบระเบียบนะครับนั่นเองโอเค ตอนไปนี้นะครับ ถ้าใครเรียก CPU นะครับ หรือเพื่อนเรียก CPU นักเรียนก็สามารถอธิบายได้เลยว่ามันไม่เรียก CPU มันเรียกว่าเคส CPU คืออุปกรณ์ <coughs> ที่อยู่ในเคสนะครับ CPU คืออุปกรณ์ที่อยู่ในเคสไม่ได้เรียกว่า CPU โอเคนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ผ่านมาแล้วทั้งหมด 5 บทเรียนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยถ้าเรียนเกิดความข้อสงสัยนะครับนักเรียนสามารถ <coughs> ทักมาหาครูได้ หรือว่าถ้าเจอครูก็สามารถ ทักทายนะครับ แล้วก็สอบถามได้เลย หรือนะครับ ไปเปิด CI ของครูนะครับ ที่ครูส่งไปให้นะครับ แล้วก็ทบทวนในนี้ได้เลยนะครับทบทวนได้เลย วันนี้ก็จะ ประมาณนี้นะครับ วันหน้านะครับครูจะทำ อะไรสนุกๆมาให้ทำกันอีกนะครับ วันนี้ก็จะ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่ แล้วก็ เป็นเด็กดีของคุณครูทำงานส่งกันบ้างนะครับ คิดถึงอยากเจองาน